สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่เอกแล้วนะคะนิสสัน เอส เค by เจ คกนะคะ ช่อง YouTube พี่เอ และวันนี้พี่เอก็จะมานำเสนอรีวิวพร้อมโปรโมชั่น อีกหนึ่งรุ่นเก่งที่ได้รับความนิยมแล้วก็ฮอตมากๆเลยนะคะ วันนี้พร้อมกับตัวใหม่ที่เพิ่มออปชันเข้าไปนะคะ วันนี้พี่เอจะมาเสนอตัวรุ่น Sportech X นะคะ ในราคา หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท และทำแค่ สามร้อย คันเองนะคะ มันสวยมากเลยเราจะบอกให้ แล้วก็สีที่ทำมีแต่สีขาวเท่านั้นนะคะ งั้นเข้ามาดูใกล้ๆค่ะว่า Sportech X ตัวเนี้ยในราคา หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน ทำ สามร้อย คัน ย้ำนะคะ ทำแค่ สามร้อย คัน ออปชันที่เพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เดินเข้ามาใกล้ๆพี่เอเลยค่ะ ดูด้านหน้ากันก่อนค่ะนะคะอ่าเจ้า Sportech คันนี้ก็ด้านหน้าก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปนะคะ เจ้า Sportech X เนี่ยค่ะ ที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นไฮไลท์เลยก็คือตัวนี้เลยค่ะ มาใกล้ๆเลยค่ะ อยากนำเสนอไฟตัวนี้มากเลย ดี อาร์ แอล หรือ Daytime Running Light ไฟส่องแสงสว่างในเวลากลางวันที่ลูกค้าทุกท่านที่ออกเจ้าเมล่าก่อนหน้านี้บอกว่าขอเปิดตัวนี้ได้ไหม เปิดตัวนี้ได้ไหม อย่างนี้ตอนนี้เจ้า Sportech X มีมาแล้วค่ะ จุดที่หนึ่งสำหรับการเปลี่ยนแปลงนะคะ จุดที่สองมาดูกันค่ะ ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับยางล้อแม็กขอบ สิบหก สองศูนย์ห้าทับห้าห้า ขอบ สิบหก กันเลยค่ะ โดยตัวรุ่นก่อนหน้านี้นะคะ รุ่นที่ไม่ใช่ Sportech X จะเป็น Sportech หรือจะเป็นรุ่นที่ วี แอล รองลงไปก็เป็นขอบ สิบห้า ตัวนี้มาแล้วค่ะ ขอบ สิบหก และลายแม็กนะคะ พี่เอต้องบอกก่อนนะคะว่าลายไม่เหมือนกัน ถึงจะเป็น Sportech ก็ลายไม่เหมือนกับ Sportech X คันนี้นะคะ พี่เอต้องบอกก่อน ฉะนั้นแม็กเราจะคนละลายนะคะ คันนี้มาพร้อมกับหลังคาดำนะคะ แล้วก็กระจกมองข้างก็สีดำ พี่เอเน้นย้ำนะคะ Sportech X เราจะมีแต่รถสีขาวเท่านั้น และราคา หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน เราได้รวมทุกอย่างไว้ในตัวนี้แล้วไม่มีการบวกเพิ่ม อันดับต่อไปค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ อยากให้ดูจังเลย เรามีคิ้วเห็นไหมคะ คิ้วกันกระแทกมาแล้วนะคะ แล้วก็พร้อมกับตกแต่งด้วยคำว่า Sportech X ค่ะ ตัวนี้มันก็จะออกเป็นเทาๆเนาะ เป็นเทาๆนะ ก็จะสวยนะคะ พร้อมกับตัวนี้ค่ะ โลโก้คำว่า Sportech X อยู่ประตูด้านข้างตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นอะไรที่บ่งบอกถึงเอกลักษณ์กันนะคะ เรามาดูด้านหลังกันนะคะ โดยด้านหลังโดยรวมก็ยังจะเป็นตัว Sportech เหมือนเดิมนะคะ แต่เจ้า Sportech X มาพร้อมกับอะไร นี่นะคะ ปลอกปลายท่อหุ้มท่อเสียงานสแตนเลสแท้นะคะ ตัวที่หนึ่ง จุดต่อไปก็คือจะมีคำว่าโลโก้คำว่า Sportech-X เลยนะคะ ตัวนี้ก็คือจะดูดีเป็นเอกลักษณ์เรียบหรูดูดีมากๆเลยค่ะ งานตัวนี้พี่เอ๋มองว่าเจ้า Sportech-X คันนี้นะคะ ไม่ต้องแต่งเพิ่มเติมอะไรมากมายเลย นิดเดียวเองก็สวยแล้ว สวยเรียบหรูดูแพงมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวพี่เอ๋ขออนุญาตเปิดโปรเลย ใครสนใจรุ่นนี้ สามหมื่นเก้าพัน เท่านั้น แล้วยังไงเดี๋ยวพี่เอ๋พาไปดูด้านในกันค่ะว่าภายนอกที่มันเปลี่ยนแปลงตรงนี้แล้ว แล้วภายในมีอะไรบ้างนะคะ ค่ะเมื่อกี้นี้นะคะ พี่เอ๋รีวิวด้านภายนอกของตัวรถกันแล้ว พี่เอ๋ขออนุญาตเรามารีวิวกันด้านในกัน พี่เอ๋อยากร้องว้าวมากเลยอ่ะ มาพร้อมกับไฟสองเท้าและ ambient light นะคะ แล้วไฟสองเท้าตัวนี้มันมีหลายๆสีมากเลย มีถึงเจ็ดสีสามารถเปลี่ยนได้เลยเนี่ยค่ะ สีเขียวสีแดงสีขาวสีอะไรสีขาวนะคะ อันนี้มันเปลี่ยนอารมณ์ได้เลยนะ ไฟสีส้มนะคะ นี่สีน้ำเงิน แล้วก็นอกจากไฟสองเท้า ambient light ไฟด้านข้างแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอ๋พาไปดูไฟ ambient light ด้านข้าง ยังมีแป้นนะคะ ไม่ว่าเป็นแป้นคันเร่ง แป้นเบรก แล้วก็แป้นพักเท้า อันนี้ให้มาอีกนะคะ พร้อมกับ โอ้โห ดูตัวนี้สิคะ ตัวนี้ scuff plate คิ้วกันรอยชายบันไดอีกนะคะ กันส้นรองเท้าเป็นอย่างดีเลย นี่ค่ะ ambient light เห็นไหมคะ ด้านข้างเนี่ย แล้วตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนสีเปลี่ยนมุมมองพร้อมกับคำว่า โลโก้ Sportech-X เนี่ยค่ะ อยากให้ส่องต่ำลงไปอีกที่พื้นนะคะ เห็นไหมคะ มีไฟ welcome นั่นไง ไม่รู้จะเห็นชัดหรือเปล่า สามารถเปลี่ยนใช้คำว่า Sportech-X อ่ะเดี๋ยวพี่เอ๋จะขออนุญาตเปลี่ยนสีเห็นไหมคะ เวลาที่พี่เอ๋กดเปลี่ยนสีไม่ว่าจะเป็นไฟสองเท้า ไฟโลโก้ หรือไฟอะไรมันจะเปลี่ยนตามพี่เอ๋หมดเลย มันสามารถเปลี่ยนอารมณ์ได้นะ เรื่องของไฟตรงนี้นะคะ โอ้ย สวยมาก ต้องบอกเลยว่าสวยจริงๆนะคะ แล้วก็เรียบหรูดูดี ดูแพงจริงๆค่ะคันนี้ แล้วพวงมาลัยต้องบอกว่าหนังนิ่มมากๆเลยนะคะ โดยปกติอย่างถ้าใครรู้ว่าหนังที่มันมาอ่าเย็บมาจากโรงงานเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเบาะที่ระบายความร้อนนะคะ อ่า อีกตัวหนึ่งที่พี่เอ๋จะบอกว่าตัวนี้นอกจากเป็นเบาะหนังดำล้วน และตัวนี้ที่จะเปลี่ยนไปคือด้ายที่เย็บอะค่ะ จะเป็นด้ายสีแดงคู่เดินตะเข็บคู่สวยเลยนะคะ พร้อมกับโลโก้คู่หน้าคำว่า Sportech-X ดูสิคะ มันเป็นงานที่แบบ เซลล์เห็นแล้วก็ตื่นเต้น เซลล์เห็นแล้วก็ดีใจ อ่า ดูนะคะ พอเรามาดูที่ อ่า เกียร์เรา มันก็จะมีโลโก้คำว่า Sportech X เห็นไหมคะ อ่า แล้วข้างหน้าก็เป็นหน้าจอรองรับทั้ง Android Auto และ iOS ได้เลยนะคะ เบาะหนังของเราอ่ะเลื่อนเลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ ลองเลื่อนดูไฟ Ambient แล้วก็ส่องสว่างของเท้าทั้งคัน อย่างที่พี่เอ๋บอกมันสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ เบาะหนังในรุ่นตัวนี้ค่ะ เป็นเบาะหนังสีดำล้วนดำดุเลยนะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับคำว่านี่ไงคะ เห็นไหมคะ พร้อมกับคำว่า Sportech X อู้มันดูหรูหรากันมากมาย แล้วมันดูเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพี่เอ๋อยากจะเปิดอ่ะให้น้องซูมไปที่ด้านหลังนะคะ ว่าไฟสองเท้าแล้วก็ตัวไฟ Ambient ข้างผนังประตู แล้วก็ตัดกับคำว่าโลโก้เนี่ย Sportech X ทั้งคันเลยค่ะนะคะนะคะ ด้านหลังก็เช่นกันค่ะ ไฟส่องสว่างของตรงอ่าเท้าเรามีถึงด้านหลัง ไม่ใช่มีให้เฉพาะคู่หน้านะคะ ตัวนี้ค่ะ ฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าไฟเนี่ยส่องสว่างทั้งคันนะคะ อย่างที่บอกพี่เอ๋เป็นคนชอบอะไรหลายๆสี พอสีแดงสีเขียวสีเหลืองพอมันเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนอารมณ์ได้เช่นกันค่ะ ดูสิคะเบาะหนังเราแบบพอมันตัดแดงนะคะ มันดูดีมากๆเลย แล้วก็ด้านข้างทั้งสี่ประตูอย่างที่บอกอะค่ะ ก็จะมีไฟนะคะ พร้อมกับโลโก้คำว่า Sportech X ทั้งคันเลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ พอเรามาดูภายในกันแล้ว เราดูภายนอกกันไปแล้ว เดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เจ้า Sportech X Nissan Almera คันนี้ มันเยี่ยมยอดกันเลยทีเดียวนะคะ งั้นพี่เอ๋ขออนุญาตเปิดโปรแล้วกันนะคะ พี่เอ๋จะเปิดโปรเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาท สามหมื่นเก้าพัน บาทจริงๆค่ะ และพี่เอ๋ขอเน้นย้ำนะคะ สามร้อย คันทั่วประเทศ ถ้าใครชอบเจ้า Nissan Almera Sportech รุ่นนี้ ติดต่อมาหาพี่เอ๋ได้เลยนะคะ แต่เน้นย้ำนะคะ สามร้อย คัน และทำแต่สีขาวเท่านั้นนะคะ คลิปนี้ถ้าเกิดคุณลูกค้าชอบใจหรือยังไงเป็นกำลังใจให้พี่เอ๋กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้หน่อยนะคะ หรือถ้าสนใจอยากปรึกษาปัญหาด้านสินเชื่อไฟแนนซ์ในรถรุ่นอื่นๆของนิสสันทุกรุ่นสายตรงมาหาพี่เอ๋ได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม พี่เอ๋นะคะ พี่เอ๋ของแท้ต้องพี่เอ๋ทีมงานเจ๊คกที่นิสสัน เอส เค ชัวร์ ยังไงคลิปนี้ขอกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่การที่ติดตามรับชม ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ